สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answertarotoflove อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะทำ Random นะคะให้กับทุกๆคนนะคะที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อ Random ของวันนี้ก็คือข่าวดีรายวันนะคะที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเร็วๆนี้นะคะ หัวข้อนี้นะคะแบมคิดไว้ว่าถ้า มีเวลานะคะแบมจะทำให้ทุกวันนะคะ เพราะมันเป็นข่าวดีรายวันนะคะ อยากจะส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนในทุกๆวันนะคะ คือมีเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่าดีกว่าจะไปฟังอะไรที่มันร้ายๆหรือไปเสพสื่อที่มันไม่ดีนะคะ อยากจะให้มีพลังงานดีๆนะคะ ไปถึงคุณทุกคนทุกวันนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดีกว่าจะไปเสพข่าวร้ายๆนะคะ ไปดูเรื่องที่มันไม่จรรโลงจิตใจอะค่ะนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ได้บอกว่ามันถูกทั้งหมดนะคะ แต่มันเป็นความคิดที่อยากจะทำเพื่อส่งต่อพลังงานบวกให้ทุกคนจริงๆในทุกๆวันถ้าทำได้นะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้ได้ มากที่สุดนะคะ หรือพยายามที่จะส่งคลิปให้ได้ทุกๆวันนะคะ อย่างที่บอกนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข่าวดีรายวันของวันนี้เป็นอะไรนะคะ แต่คำทำนายก็ยังคงเป็นแบบโดยรวมอีกเช่นเคยนะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ผู้อ่านก็หวังว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจเลย คุณก็อย่าเก็บไปคิดให้มัน เป็นอารมณ์เลย อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนในจิตใจของคุณเลย ทิ้งมันไป รับเอาไปแต่สิ่งดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข่าวดีรายวันวันนี้นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้คืออะไร เรามาดูกันนะ โอ้ True Love ใบแรกก็ True Love เลยเหรอ อุ๊ย ไพ่อยากจะบอกอะไรเนี่ย ทำไมขึ้นมาเป็น True Love ล่ะ โอเค Leave the Fate นะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันต่อ เอ๊ะ ใบนี้ได้ยากมากแต่ก็ได้นะคะ คือใบเนี้ย เท่าที่เปิดไพ่มานะคะ ตั้งแต่เนี่ยมาทำเกี่ยวกับ อ่านไพ่เป็นหมอดูไพ่อย่างเงี้ยนะคะ สำหรับเนี้ยใบเนี้ยมัน โอ้ของพระแม่ลักษมีเนี่ยออกยากมาก ยากแบบว่า มันเป็นใบที่ดีอะ แล้วมันไม่ใช่ว่าเปิดแล้วจะได้ทุกครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้ได้นะ Bright Future นะคะ โอเค เดี๋ยวขอดู Life Purpose หน่อยนะคะ Children นะคะ Music นะคะ แล้วก็ protect โอเค เดี๋ยวขอเปิดเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายความกันทีเดียวเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา Drive นะคะ โอเค Empowerment Insight โอเค ใช้หลายสำรับมากนะคะ Death อันนี้ไม่ใช่ตายนะคะ อย่าตกใจนะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ในหลายๆเรื่องของแต่ละบุคคลนะคะ Page of Swords โอเค King of Wands นะคะ ขออีกหน่อย Two of Swords โอ้10 เหรียญ Ten of Pentacles The Chariot พอแล้ว ทีนี้พลังงานไพ่นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะ ถ้าคุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่ ช่วยเหลือในที่นี้หมายถึงว่าการได้รับการช่วยเหลือในทุกๆด้านที่คุณต้องการนะแล้วแต่บุคคลนะคะ ที่ได้มาเจอ บางคนอาจจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงิน คุณไปขอร้องใครไว้ไหม คุณได้ไป ขอความช่วยเหลือจากใครไหมนะคะ เนี่ยเขาจะมาช่วยคุณนะคะ แล้วก็หากคุณมีความเครียดและวิตกกังวลนะคะ มีความเครียดอยู่แล้วแหละในเรื่องการเงินนะคะ เนี่ยการเงินคุณจะดีขึ้นวันนี้แหละที่คุณไปทำเอกสารไปกู้ยืมหรือไปขอความช่วยเหลือจากใครหรือรอเงินจากอะไรเนี่ยคุณจะได้ วันนี้นะคะ คุณจะได้เงินนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ แบบว่าทันเวลานะคะ ไม่ต้องกังวลใจ คุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันเวลาจากผู้ใหญ่ จากคนที่คุณไปขอความช่วยเหลือนะคะ ที่เป็นผู้ชาย คุณจะได้รับเลยนะ แล้วก็ งานการที่คุณทำอยู่วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า มันคงดูแล้วมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันจะยุ่งแค่นั้นเองนะคะ มันจะยุ่งคุณก็ทำต่อไปนะคะ และอะไรที่คุณไปขอไว้นะคะ ที่คุณไปพูดไปบนบานหรือไปขอพรหรืออะไรไว้นะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น แต่ให้ใจคุณคิดและระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่พูดออกไป สิ่งที่ขอออกไปและที่รอคอยนะคะ ให้คุณมีความเชื่อ ถ้าคุณมีความเชื่อปุ๊บปาฏิหาริย์มันจะเกิดกับคุณ แต่ถ้าหากคุณพูดขอไปอย่างนั้นแหละ แล้วไม่มีความเชื่อ แล้วพูดกับตัวเองอยู่เสมอว่าจะได้เหรอ จะใช่เหรอนะ คุณจะไม่ได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยน mindset นะคะ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ ให้คุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในคำอธิษฐานอ้อนวอนของคุณ ศรัทธาต่อองค์ทวยเทพของคุณนะคุณจะได้รับ ถ้าคุณมีความเชื่อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างปกตินะคะ บางสิ่งบางอย่างในวันนี้อะไรที่คุณหาคำตอบมานาน แล้วคุณไม่ได้รู้สักที วันนี้คุณจะได้รู้ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจบลงเป็นเรื่องที่มันไม่ดีกับตัวคุณอ่ะ มันจะต้องจบลงและเริ่มต้นใหม่ นะคะ บางคนจะมีการเดินทางด้วยนะ มีการเดินทางเกี่ยวกับการไปทำงาน การไปทำงานครั้งนี้จะสร้างเงินให้คุณได้ เป็นกอบเป็นกำ เงินจะเข้ากระเป๋าคุณรัวๆนะคะ เข้าทุกทิศทุกทางนะคะ แถมความรักนะ ถ้าใครยังไม่ได้เจอความรักหรือไม่มีคนรัก หรือว่าโสดอ่ะ คุณจะได้เจอคนรักจากการเดินทาง แล้วเป็นรักแท้ด้วย True Love ขึ้นมาใบแรกเลย คุณอาจจะไปขอพรเรื่องความรักมาก็ได้ ขอพรความรักกับการเงินน่ะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะประทานให้คุณนะคะ มันพลังงานมันขึ้นว่าประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง แต่อะไรที่มันไม่ดี คนไม่ดี เรื่องราวที่มันไม่ดี ที่มันซ้ำซาก แล้วมันไม่เกิดประโยชน์กับตัวคุณเลยนะ มันต้องจบ นะ แล้วให้มองไปที่อนาคตตัวเองนะคะ โฟกัสที่ตัวคุณเอง ทำเพื่อตัวคุณเองดีกว่า จะไปทำเพื่อคนอื่น นะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวว่าไม่ช่วยเหลืออะไรใครเลย ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่ว่าให้มาเยอะแล้ว ช่วยมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้โฟกัสที่อนาคตตัวคุณเอง อนาคตของคุณอะนะคะ พระแม่ลักษมีออกมาบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะ ทุกอย่างมันจะต้องดี นะคะ คุณทำต่อไปขยันหมั่นเพียรต่อไปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันจะมีการตัดสินใจสำหรับบางคน <coughs> อย่างที่บอกเนี่ย มันจะต้องจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีการตัดสินใจยากๆ คุณจะตัดสินใจได้ คุณจะอ่านคนขาด คุณจะมองคนขาด วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากใครมีการเดินทางก็ควรจะระมัดระวังด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดอะไรนะ ไม่ใช่นะ คือว่าช่วงนี้มันน้ำท่วมไงนะคะ ทั่วประเทศเราอะนะคะ เดินทางไปที่ไหนก็ให้เช็คนะคะ การเดินทางเส้นทางดีๆ ว่ามีน้ำท่วมมีอะไรหรือเปล่าเนาะ จะได้ปลอดภัยนะคะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนมากนะคะ ที่ต้องเตือนก็มีแค่นี้ แต่บอกเลยว่าความรักเด่น เงินเด่น งานเด่น เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ มันก็ถูกกับเขาเรียกอะไรนะ หัวข้อที่เราตั้งข่าวดีรายวันนะ เป็นข่าวดีรายวันจริงๆนะคะ แต่ถ้าหากไพ่อยากจะบอกอะไรจะเตือนอะไร ผู้อ่านก็จะพูดนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีอะไรที่ต้องเตือนเยอะก็จะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะว่า ให้ สวดมนต์นะคะ นั่งสมาธินะ เพราะว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิมันจำเป็นนะคะ ให้ค่อยๆฝึกค่อยๆทำก็ได้นะคะ ไม่ต้องแบบว่าอุ๊ยไม่มีเวลาก็หักโหมทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ถ้าเหนื่อยจนเกินไปในการทำมาหากินนะคะ ในแต่ละวันคุณก็อย่าเพิ่งทำก็ได้ เอาที่แบบว่าคุณสะดวกจริงๆ คุณสะดวกใจสะดวกกายที่จะทำจริงๆ อย่าฝืนอย่าบังคับตัวเอง เพราะว่าไพ่แนะนำบอกว่าให้นั่งสมาธิด้วยนะคะ แต่ความรักโคตรดีเลยอะ True Love มองอย่างนี้นะว่าถ้าใครมีปัญหากับคนรักวันนี้คุณจะได้คืนดีกัน นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เจอคนรัก คุณอาจจะได้เจอคนรักก็ได้นะคะ และเป็นรักแท้ของคุณด้วย สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ด้วยนะคะ ทั้งจะได้รับการช่วยเหลือ จะเจอคนรัก การเงินก็ดีนะคะ บางคนจะมีโชคได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะวันนี้ แต่น่าจะได้มาจากการทำมาหากิน หรือจากเสน่ห์นะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง หากเหนื่อยล้ามากเกินไปจากการทำงาน หรือมีปัญหาหนักถาโถมเข้ามาหาเวลาผ่อนคลาย ฟังเพลง หรือการฟังเพลงเกี่ยวกับการทำสมาธิ เพื่อผ่อนคลายจิตใจของคุณ ผ่อนคลายแบบประสาทสมองอะนะคะ หมายถึงว่าผ่อนคลายสมองให้มันแบบสบายๆนะคะ นะ อย่าไปเครียดอะไรมาก เดี๋ยวมันจะมีหนทางเข้ามาช่วยเหลือคุณเองนะคะ มันจะค่อยๆคลี่คลายนะ ไม่ใช่ว่ามาดูแล้วอุ๊ย จะดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ มันจะค่อยๆดีนะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อนี้วันนี้นะคะ แบมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในชีวิตทุกๆด้านนะ อย่างที่ใจคุณต้องการ ไพ่ทายว่าคุณจะเจอรักดีเงินดีงานดีประสบความสำเร็จและปลอดภัยด้วย และจะได้รับการช่วยเหลือด้วย แบมขอให้สิ่งดีๆจากหน้าไพ่นั้นเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนนะคะ และตัวแบมเองด้วยนะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ